Welcome back to the Channel Thailand Car Day วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาด Compact ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันครอบครัว และผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้ในสไตล์ของ Toyota รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการปรับปรุง หลายจุดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และความประหยัดน้ำมันเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ดูทันสมัย และพรีเมียมมากขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าดีไซน์หาย มาที่ดูแข็งแกร่งและกว้างขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคม พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสวยงามกันชนหน้าถูกปรับ ให้ดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อยทำให้ภาพรวมของรถดูโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงความสุภาพแบบ Corolla Cross เอาไว้ได้อย่างลงตัวด้านข้างตัวรถยังคงสัดส่วนแบบ SUV ที่สมดุล เส้นสายตัวถังดูเรียบง่าย แต่ทันสมัยล้ออัลลอยมี ดีไซน์ใหม่ขนาดแตกต่างกันตามรุ่นย่อยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถราว หลังคามีมาให้ในบางรุ่น ช่วยเพิ่มความสะดวก ในการเดินทางท่องเที่ยวส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดถูกปรับดีไซน์หาย มาให้ดูทันสมัยและโดดเด่นมากขึ้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืนภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เน้นความสะดวกสบาย และการใช้งานที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่แผงคอนโซล หน้าจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายวัสดุภายในมีการปรับปรุงให้ดูดีขึ้นเบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบายเหมาะกับการเดินทางไกลในรุ่นสูงอาจมาพร้อมเบาะหุ้มหนังเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายหน้าจอ มาตรวัดแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน อ่านง่ายเพิ่มความทันสมัย ให้กับห้องโดยสารฟังก์ชัน อำนวยความสะดวกอย่างแท่นชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่ง และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกยิ่งขึ้นในเรื่องของพื้นที่ใช้สอย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีมาก เมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันพื้นที่วางขาและศีรษะของผู้ โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีความกว้างขวางเบาะหลังสามารถนั่งผู้ใหญ่ได้สบายเหมาะสำหรับครอบครัวพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ สามารถใส่ของใช้ในชีวิตประจำวันหรือสัมภาระสัมหรับเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างเพียงพอ และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้อีก ด้วยด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะยังคงมีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และไฮบริดรุ่นเครื่องยนต์เบนซินให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเหมาะกับการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลระบบเกียร์ ซี วี ที ช่วยให้การเร่งความเร็วต่อเนื่อง และประหยัดน้ำมันมากขึ้นรุ่นไฮบริดถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ Corolla Cross ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดของ Toyota ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความประหยัดน้ำมันการขับขี่ในเมืองเงีย และนุ่มนวลโดยเฉพาะช่วงความเร็วต่ำที่ใช้พลังงาน จากมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยลดการใช้น้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ในระยะยาวช่วงล่างของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกเซ็ตมาเพื่อความสบายเป็นหลักช่วยซับแรงกระแทกจากถนนได้ดีพวงมาลัยน้ำหนักเบาขับง่ายเหมาะกับการใช้งานในเมือง และการจอดรถแม้จะไม่ใช่รถสาย สปอร์ตแต่ก็ให้ความมั่นคงในการขับขี่บนทางหลวง ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องผ่อนคลายด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่ครบครันไม่ว่า จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือน และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนการชนด้านหน้าเสริม ด้วยถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งกล้องมองรอบคัน และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาในบางรุ่นเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกคน โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ การใช้งานรอบด้านทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่กว้างขวางความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริด และระบบความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวรถ ใช้งานประจำวันและรถที่มีความมาคุ้มค่าในระยะยาวขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Thailand Car Day และผมขอพบกับทุกคนใหม่ ในวิดีโอหน้า I see you next video.